หมีชอบแวะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสมาขอนแก่นครับ ก็เลย search ดูร้านมิชลินไกด์ 2025 ของขอนแก่น ก็ได้มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเฮียจ่อยนะครับ ดูแล้วก็ไม่น่าจะไกลกับที่พักผมมาก ผมก็ ลอง ดูแผนที่และนั่งรถไปกันเลย ผมก็ได้จัดเป็นเกาเหลาเนื้อนะ ดูเนื้อแบบ แน่นๆ ดูเนื้อสิครับ สุดยอดสไลด์ได้เยี่ยมยอดมาก ผมก็ ทานคู่กับกะเพราหมูสับนะ นี่ชุดนี้เลย รสชาติก็สมกับเป็นมิชลินครับ แต่ที่ร้านนี้ก็จะมีหมูสะเต๊ะด้วยนะ แต่ผม ไม่ได้เอามาทาน ตัวเน้นๆก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย ซึ่งรสชาติยอดเยี่ยมมากเลย ถ้าผมมาช้ากว่านี้นะ สงสัย <laughs> ต่อคิวแน่ๆ ส่วนช่วงเย็นผมก็ได้ไปร้านเดิมครับ จับบัตรคิว เคยรีวิวให้ดูแล้วเนาะ ก็เอา รูปมาฝากว่าผมไปกินนะ นี่ไง เห็นไหม แน่นๆ เพิ่มหมูยอแล้วก็ไข่ ถือว่ามาครั้งนี้ไม่ผิดหวังครับ มิชลินเชียวนะจ๊ะ กดติดตามด้วยนะครับผม หมีชอบแวะครับ
Dripping like gold. You got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.